ปัจจุบันต้นทุนการผลิตของเกษตรกรสูงขึ้นทุกปี เนื่องจากราคาปัจจัยการผลิตที่สูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยและสารเคมีในการป้องกันกำจัดศัตรูพืช สารควบคุมการเจริญเติบโต หรือสารกำจัดวัชพืชต่างๆ และเกษตรกรบางส่วนปลูกพืชที่ไม่เหมาะสมกับพื้นที่เป็นต้น เกษตรกรสามารถลดต้นทุนการผลิตด้วยกิจกรรมที่สนับสนุน และมีส่วนช่วยทำให้ลดต้นทุนการผลิต โดยการจัดการปัจจัยการผลิตที่เหมาะสม อย่างเช่น การใช้ปุ๋ยหนึ่ง ทำการวิเคราะห์ดิน ซึ่งจะทำให้เกษตรกรทราบแนวทางในการปรับปรุงดิน ลดและจัดการปุ๋ยได้เหมาะสมกับดินและพืชที่ปลูก สอง การใช้ปุ๋ยอินทรีย์ร่วมกับปุ๋ยเคมีและปุ๋ยชีวภาพ เพื่อให้ดินมีคุณสมบัติทางกายภาพดี มีความอุดมสมบูรณ์สูงขึ้น สาม ผสมปุ๋ยเคมีจากแม่ปุ๋ยใช้เอง สามารถลดต้นทุนการผลิตจากปุ๋ยเคมีสูตรสำเร็จที่มีราคาสูงกว่าได้ถึง สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์การใช้สารเคมี หนึ่ง สำรวจและประเมินความเสียหายจากการทำลายของศัตรูพืชก่อนตัดสินใจใช้สารเคมี เพื่อลดการใช้สารเคมี สอง ใช้สารเคมีให้ถูกต้องตรงกับชนิดของศัตรูพืช ตามอัตราที่แนะนำของผลิตภัณฑ์ เป็นการควบคุมศัตรูพืชอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดการใช้ปริมาณสารเคมีอย่างเหมาะสม สาม ปรับค่าความเป็นกรดด่างของน้ำที่ใช้ผสมสารเคมีให้อยู่ระหว่าง ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า รวมทั้งเลือกหัวพ่นและเวลาให้เหมาะสม เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชและประหยัดค่าสารเคมี การลดต้นทุนด้านอื่นๆ หนึ่ง ส่งเสริมและรวมกลุ่มการใช้เครื่องจักรกลการเกษตรที่เหมาะสมร่วมกัน เพื่อลดการจ้างแรงงานและเกิดการใช้เครื่องจักรกลทางการเกษตรอย่างมีประสิทธิภาพ สอง ส่งเสริมการให้น้ำอย่างเป็นระบบ การให้ปุ๋ยผ่านทางระบบน้ำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการให้น้ำ ลดปริมาณการใช้ปุ๋ยและลดการใช้แรงงานในส่วนของการลดต้นทุนการผลิตโดยการเลือกปลูกพืชให้เหมาะสมกับพื้นที่นั้น กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กำหนดนโยบายการบริหารจัดการพื้นที่เกษตรกรรมโซนนิ่ง โดยประกาศเขตความเหมาะสมสำหรับการปลูกพืช ปศุสัตว์ ประมง ที่อาศัยข้อมูลทางวิชาการ ศักยภาพในแต่ละพื้นที่ ซึ่งเป็นการรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวกับสภาพภูมิอากาศ ลักษณะดิน น้ำ ความชื้น แสงแดด สภาพแวดล้อมต่างๆ นำมาวิเคราะห์ร่วมกับข้อมูลพืชแต่ละชนิด เพื่อหาความเหมาะสมของการเพาะปลูกพืชแต่ละชนิดในแต่ละพื้นที่ เป็นการใช้ที่ดินให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งหากเกษตรกรมีการเลือกปลูกพืช หรือทำการผลิตสินค้าชนิดที่เหมาะสมกับพื้นที่แล้ว ก็จะทำให้ต้นทุนการผลิตของเกษตรกรต่ำกว่า ได้ผลผลิตสูงกว่า ซึ่งจะทำให้ก่อให้เกิดรายได้ หรือกำไรที่สูงกว่าการปลูกพืชชนิดที่ไม่เหมาะสมกับพื้นที่ ส่วนการเพิ่มผลผลิตไม่ได้หมายถึงการเพิ่มปริมาณการเพิ่มผลผลิตเพียงอย่างเดียว และรวมไปถึงการพัฒนาคุณภาพเพื่อเพิ่มมูลค่า เป็นการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันให้กับเกษตรกร ก็นับว่าเป็นการเพิ่มผลผลิตได้เช่นกัน โดยแนวคิดในการเพิ่มผลผลิตสามารถแบ่งออกได้เป็นสองแนวคิดดังนี้ หนึ่ง แนวคิดทางวิทยาศาสตร์ มีแนวคิดการเพิ่มผลผลิตคืออัตราส่วนระหว่างมูลค่าสินค้าและบริการที่ผลิตต่อมูลค่าของทรัพยากรที่ใช้ไป กล่าวโดยสรุปคือ มูลค่าของผลผลิตเพิ่มขึ้น ไม่ใช่การเพิ่มของปริมาณของผลผลิตเพียงอย่างเดียว สอง แนวคิดทางด้านสังคมศาสตร์ การเพิ่มผลผลิตเป็นความสำนึกในจิตใจที่มุ่งแสวงหาทางปรับปรุงสิ่งต่างๆให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทันการเปลี่ยนแปลง ด้วยการใช้วิธีการและเทคนิคใหม่ๆ ทั้งนี้ กรมส่งเสริมการเกษตร โดยกองวิจัยและพัฒนางานส่งเสริมการเกษตร ได้จัดทำโครงการบริหารจัดการการผลิตสินค้าเกษตรตามแผนที่เกษตร เพื่อการบริหารจัดการเชิงรุก หรือ Zoning by AgriMap เพื่อเป็นทางเลือกในการส่งเสริมให้เกษตรกรมีการผลิตสินค้าเกษตร หรือปลูกพืชตามหลักของการบริหารจัดการพื้นที่เกษตรกรรม สามารถลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตได้เพียงแค่ปลูกพืชในพื้นที่เหมาะสม ตามข้อมูลจากแผนที่ AgriMap โดยมีนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ให้ความรู้และจัดกิจกรรมดังต่อไปนี้ หนึ่ง วิเคราะห์ความเหมาะสมของดินโดยการใช้แผนที่เกษตร โดยได้วิเคราะห์ข้อมูลความเหมาะสมของพืชเศรษฐกิจ สิบสาม ชนิด ได้แก่ ข้าว มันสำปะหลัง ยางพารา ปาล์มน้ำมัน ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ อ้อยโรงงาน ลำไย สับปะรดโรงงาน เงาะ ทุเรียน มังคุด กาแฟ มะพร้าว สอง เพิ่มความรู้ในการผลิตพืชด้วยการอบรม ศึกษาดูงาน เช่น แนวทางการผลิต การตลาดที่สำคัญ หรือตัวอย่างเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จจากการปรับเปลี่ยนการปลูกพืชให้เหมาะสมกับพื้นที่ที่เกษตรกรสนใจ สาม เริ่มการปรับเปลี่ยนการผลิตพืชใหม่ โดยสนับสนุนปัจจัยการผลิตพืชเบื้องต้น เพื่อให้เกษตรกรปรับเปลี่ยนพืชให้เหมาะสมกับพื้นที่ได้ในทันที สี่ ติดตามการปรับเปลี่ยนการปลูกพืชของเกษตรกร เพื่อให้คำแนะนำการผลิตที่เหมาะสม รวมถึงการลดต้นทุนการผลิต การเพิ่มผลผลิตให้มากยิ่งขึ้น การปรับเปลี่ยนการผลิตพืชให้เหมาะสมกับพื้นที่ รวมทั้งการดูแลรักษาพืชอย่างเหมาะสม ยังเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำการเกษตร เกิดการผลิตอย่างเป็นระบบ และมีแบบแผนในการทำการเกษตรที่ชัดเจนมากขึ้น นำไปสู่การลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตทางการเกษตรได้ในที่สุดครับ